สวัสดีค่ะ
โต้งทูพีเสิร์ฟช็อตหวานพลอย ลูบไล้ทาครีมกันแดดให้ พอเปิดตัวเป็นแฟนแล้วก็สาดความหวานกันไม่ยั้งเลยค่ะสำหรับคู่ของนางเอกสาวสุดแซ่บพลอยเชอร์มานหรือที่แฟนๆเรียกว่าคุณมัมกับแรปเปอร์หนุ่มโต้งทูพีโดยมักจะมีช็อตหวานๆของทั้งคู่ออกมาบ่อยๆ แต่ละช็อตนี่ทำเอาแฟนคลับกรี๊ดสนั่นเลยค่ะ เพราะว่าหวานมากๆ ด้วยความที่ไลฟ์สไตล์ของทั้งสองคนนั้นคล้ายๆกันทำให้เข้ากันง่ายมากๆ อีกทั้งยังเป็นกลุ่ม hang out ด้วยกันอีกด้วย ซึ่งในตอนนี้โต้งกับพลอยก็กำลังสวีทหวานกันอยู่ที่ทะเลภูเก็ต งานนี้ก็สาดความหวานทั้งทริปเลยค่ะ อย่างล่าสุดโต้งก็ได้เสิร์ฟช็อตหวานที่พลอยนั้นกำลังลูบไล้ทาครีมให้ตัวเอง โดยโต้งได้โพสต์ไอจีพร้อมทั้งเขียนข้อความว่า Watching sunset on the beach is the best day จากนั้นพลอยก็เข้ามาแสดงความคิดเห็นว่า ใช้ให้ทากันแดดแต่เราดูเหมือนคนหื่นเลย ลงอะไรไม่เคยถาม งานนี้บอกเลยค่ะว่ามุ้งมิ้งมากๆ แถมพอพลอยเห็นว่าโต้งกำลังถ่ายคลิปอยู่ก็เขินหนักมาก โดยโต้งได้พูดแซวพลอยว่าเร็วๆน้อง จากนั้นพลอยก็ได้ตอบกลับว่าโดนหลอกมาทาครีมกันแดด โอ้ยช็อตนี้หวานไม่ไหวแล้วค่ะ โมเมนต์นี้ทำเอาเขินตามทั้งโซเชียลเลยทีเดียว
ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชม และอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ